I know where we can go. I know where we can go. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling.
ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวเริ่มคลิปนี้ด้วยการเล่น weight เลย อันนี้ก็เป็น ไหล่และ tricep ครั้งแรกที่ประเทศไทย ผมก็ warm up เรียบร้อยแล้ว โหลดบาร์ไว้ 135 ปอนด์ บาร์นี้ลักษณะ ไม่เหมือนที่อเมริกาเลยนะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะ 45 ปอนด์เท่ากัน และอีกอย่างหนึ่งที่ยิมที่บอสตันผมจะมีกระจกอยู่หน้าผมตลอด มันเลยชินกับการ squat การ overhead press หน้ากระจก แต่ว่าตรงนี้ไม่มีครับ ก็ไม่เป็นไรน่าจะโอเคแหละ เดี๋ยวมาดูเซตแรก เซตแรกเสร็จไปแล้ว ได้ทั้งหมด 4 ที แสดงว่าน้ำหนัก เท่ากับที่อเมริกาหรือไม่ก็เบากว่านิดนึงนะ แต่ผมจะคอยบอกตัวเองว่า อย่าไปสนใจน้ำหนักที่อเมริกาให้เหมือนกับเริ่มใหม่ เอาน้ำหนักที่นี่เป็นหลักนะ แล้วก็พัฒนาจากน้ำหนักนี้ไปเรื่อยๆโอเคเซต2เมื่อกี้เล่น shoulder press แบบบาร์ไป ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเล่นเป็น shoulder press แบบเครื่อง เมื่อกี้เล่นแบบพักนานๆครับ ยกให้หนักที่สุดให้กล้ามเนื้อฟื้นฟู แล้วก็พยายามยกให้หนักที่สุด แต่ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนมาเล่นเป็น พักน้อยๆ แล้วก็ใช้น้ำหนักพอเหมาะ ตรงนี้ผมก็ใช้ 40 นะ ไม่รู้ว่าเป็น โลหรือปอนด์ คาดว่าจะใช้ เหมือนเดิม 3 เซตเลยครับ แต่ถ้าเหนื่อยจริงก็จะปรับลง เมื่อกี้เล่นไปแล้วเซตหนึ่งเดี๋ยวต่อด้วยเซตที่ 2ตอนนี้ผมอย่างฟูอ่ะ คือตอนอยู่อเมริกาอย่างน้อย มันก็ตรงนิดนึง แต่พอมาเจออากาศร้อนที่ไทยคือฟูเต็มที่เลย ผมก็น่าจะไว้แบบนี้แหละ ต่อไป face pull 5 เซต ให้ไหล่หน้าพักบ้าง Shrugs ไม่ได้เล่นนานมาก รู้สึกดีมากครับ แต่ว่าเมื่อกี้เซตสุดท้าย บาร์มันเริ่มกลิ้งออกจากมือผม ผมก็ต้องคอยประคองไว้ ต่อมาก็เป็นท่า shoulder press เฮ้ย ท่าสุดท้ายก็จะเล่นเป็น lateral raise ใช้ดัมเบล 10 ปอนด์เป็นท่าสุดท้าย เมื่อกี้ไปถามการ์ดที่พอมานาดเขาบอกว่า food court อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ผมก็เดินผ่านสกายวอล์กมา ตอนนี้อยู่ที่ food court แล้วครับ มันชื่อว่า Food Island นะ ผมก็สั่งมาเมนูคลาสสิกเลยครับยำมาม่า ไม่ใส่เห็ดหูหนู ไม่ใส่กุ้ง ไม่ใส่ปลาหมึก แล้วก็ข้าวมันไก่ เดี๋ยวมาดูว่าที่นี่มันจะสู้เซ็นทรัลแจ้งได้หรือเปล่าสำหรับ food court นะ เมื่อกี้ยังไงก็ไม่พอต้องอีกจานหนึ่งบันไดเลื่อนที่นี่เขามีรอยเท้าด้วย คือผมต้องอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ ต้องอยู่ตรงรอยเท้า มาถึงตอนดึกละเมื่อกี้ก็ มาถึงตอนดึกละเมื่อกี้ก็กลับบ้านไปพักผ่อนกินเชคอันนึงไม่ได้ทำอะไรครับเปลี่ยนชุดแล้วก็ออกมาที่เคหะร่มเกล้าเพื่อนผมแพทเขามารับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เพื่อนๆจะได้เห็นแพทครับเขาเป็นเพื่อนสนิทผมแต่ว่าเขายังไม่เคยออกวิดีโอ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
จะไปกลับบ้านครับเมื่อวาน
เดี๋ยวก็จะไปเจอเพื่อนอีก2คนนะลมแล้วก็อาร์ม ลมเนี่ยเคยออกวิดีโอผมแล้วครับนานแล้วตั้ง 7-8 เดือนที่แล้วอ่ะชอบถ่ายคลิปตลกกับลมครับเดี๋ยวก็จะไปเจอลมแล้วก็ อาร์มปิดเทอมอยู่อาร์มก็น่าจะว่างได้คุยกับอาร์มยัง
ยังเลย
ลมเป็นไงวะ What's up What's up เจอวางเมื่อกี้ลมกำลังเล่าเรื่องหาให้ฟังอยู่ ลม
ว่า
ก็เมื่อกี้ออกจากบ้านมาเป็นไงไออาร์มอะ
ไอ้ที่อาแม่งลืมบัตรประชาชนที่ให้แม่ถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ไอ้สัตว์
นี่เป็นเครื่องเล่นใหม่ของแมว Cat Condo แต่มันโยกเยกนิดนึง ตัวสีขาวกับสีนวลมันก็สามารถขึ้นได้นะแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหญ่ครับมันขึ้นแล้วก็จะโยกเยกนิดนึงเดี๋ยวมาดู อยู่ได้
อยู่ได้ ถ้าจับมันขึ้นมานะ เออแล้วมันก็ลง
โอเคตอนนี้ผมก็กำลังขับไปหาคุณปัญญาสายเนตร เพื่อนๆก็อาจจะรู้จักนะ เขาก็พอมีชื่อเสียงในโซเชียลมีเดียอยู่ผมก็กำลังจะไปหาเขาที่บ้านเขาครับโอ้โหกล้อง ถ่ายครั้งแรกในรถ ผมก็กำลังจะไปหาเขาที่บ้านเขาเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังถ่ายรายการอยู่ผมก็จะไปแจมด้วยเผื่อได้คลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนๆดูพอดีเลยครับวันนี้เป็นวันพัก ผมก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วตอนแรกกะจะ ถ่ายซีนในบ้านแบบน่าเบื่อ ออกไปเจอพี่ปัญญาน่าจะสนุกกว่าครับออกไปเจอพี่เอ็ม ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะแต่ว่าตกไม่หนักมาก ที่นี่เขาบอกว่า2 วันที่ผ่านมาตกอย่างเดียวเลยนะ แล้ววันนี้ตั้งแต่เช้าก็ตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดสลับไปสลับมา ก็ยังไม่ได้โอกาสออกไปข้างนอก โอเคครับผมก็น่าจะขับไปหาพี่ปัญญาแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเขาสักครั้งที่ยอมได้ไหม ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ผมคิดถึงบรรยากาศขับรถที่ไทยมากครับคือขับไปตามถนนใหญ่เปิดเพลงฟัง บรรยากาศชิลมากไม่ได้เจอกับบรรยากาศนี้มา1 ปีเต็มๆ สวัสดีครับพี่ มาอยู่กับพี่ปัญญาละพี่ปัญญานิรุนกันครับ
นี่เรื่องการพ่อนิรันดร์กุลพ่อไงสัตว์สายเนตร
พี่ปัญญาสายเนตรพี่เอ็ม
นะฮะ วันนี้ฮะนะฮะ
ครับผม
และนี่ก็เป็น
สวัสดีครับ
คุณเจมส์ฮะก็เป็นหนึ่งในทีมงานใช่ไหมพี่
คุณเจมส์ ใช่หนึ่งในทีมงานนะฮะ
ตอนนี้เราก็มากินข้าวกัน
ก็เดี๋ยวกินให้พอเหมาะพอควรแล้วก็เดี๋ยวว่าเก็บไว้อ้วก กินแล้วอ้วกนะฮะก็เดี๋ยวเพราะว่ามากินเสร็จแล้วนะก็เราใช้เวลารอแป๊บหนึ่งแบบนั่งประชุมมันเสร็จแล้วเราจะดูว่าเราจะไปล่าท้าผีไหนกัน
อ่า
นะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเบนนะฮะที่บินมาจากอเมริกาทุย บินมาจากอเมริกานะฮะมาร่วมรายการนะผมนะฮะผมก็เดี๋ยวฝากขอฝาก channel น้องเบนด้วยนะฮะ Ben Chanapai นะฮะผมภาพไม่ใช่นะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ ก็มีเป็นต้มยำกุ้งแล้วก็กะเพราไก่กับข้าวเปล่า
น้ำข้น อันนี้ไก่เขาใช้ไก่ที่สกลนะ
นั่นมันหมา
ไม่ใช่หมานี่
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่มาเอาไม่ใช่ไก่ดำนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนละไก่ ส่วนนี้จะเป็นซุกี้น้ำ
ครับ
อันนี้สุกี้น้ำ
ซุกี้น้ำใช่
ระหว่างรอพี่ปัญญากับทีมงานของเขาเตรียมตัวเราก็แวะมาเซเว่น ซื้อมาเป็น Dutch Mill High Protein เมื่อ2วันที่แล้วกินไอเมจิไปนะ Dutch Mill มันอาจจะเป็นสินค้าใหม่ไม่เคยเห็นเดี๋ยวมาลองอันนี้ เดี๋ยวกลับบ้าน
โอ้โห เย็ดเค
มาถึง location ละพี่เอ็มเขาก็กำลังจะถ่ายรายการของเขาอันนี้ก็จะเป็น episode ที่3ซึ่งก็น่าจะออกเร็วๆนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งใกล้คลอง13เราก็จะ ยืนรวมตัวกันข้างหน้านี้ก่อน
ไปซื้อคนหนึ่งไป
วางแผน แล้วก็ดูว่าจะเอายังไงต่อ
location ที่เรามาตอนนี้นะฮะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับผมที่มีนักศึกษาที่มีแบบว่าสองเขาเรียกว่าสองหอพักหญิงหอพักชายนะฮะที่แบบว่ามีการฆาตกรรมกันเนาะนะฮะสองที่นะฮะที่เราจะมาล่าดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะเราไม่ได้ลบหลู่นะฮะแต่เรามาเพื่อแบบว่าเราอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะเราเห็นรายการหลายๆรายการทำ
ครับ อือฮึ
ว่าเป็นยังไงเราก็อยากลองบ้างเป็นยังไงเนาะแต่ผมไม่ได้พี่ไม่ได้กลัวเลยพี่ไม่ได้กลัวเลย
อ่า พี่เอ็มเขาไม่ได้กลัวเลยครับเขามาตัวเปล่าไม่กลัวอะไรเลยใช่ไหมพี่
ไม่กลัวเลย
นี่ถืออะไรมาด้วยอะ
ไม่ กระป๋องพระดิ กระปุกพระ หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเลยนะฮะ ไม่ได้กลัวเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มทยอย เดินขึ้น location นี้ละ เข้ามาที่ชั้นหนึ่ง
แล้วก็ให้มัน
ตึกนี้มีทั้งหมด4ชั้น พี่เอ็มเขาก็จะอาสามาอยู่ในห้องคนเดียวนะครับวันนี้
ใช่เหรอ
ใช่
กูเหรอ
เออ
เรียนต้องใส่หมวกกันน็อกนะใส่หมวกกันน็อกรู้สึกโอเคไหม
ฮะ
โอเคไหม
ฝุ่นเต็มเลย
เยอะแน่ นะฮะ วาง แจก แต่ นี่พี่จะใส่ไม่ได้ไหมเนี่ย
ชาแนล
เนี่ยห้ามถอดนะ
ไอสัตว์แล้วมึงเอาเหี้ยมาใส่
กระหน่ำท่ามกลางคำว่า
ก็บอกแล้วตอนขึ้นทำไมไม่พูดเหมือนผมพี่ก็รีบขึ้น คนอื่นไม่ต้องเสือกขึ้นมาพี่ พอแล้วแค่นั้นละ
กลับมาบ้านละ อย่างแรกต้องขอบคุณพี่เอ็มครับที่ให้ผมไปแจมด้วย วันนี้สนุกสนานมาก พี่เอ็มก็นิสัยดี เพื่อนๆเขาก็นิสัยดีเฮฮา แล้วเดี๋ยวผมจะลิงก์ Facebook ของพี่เอ็มไว้ใน description ข้างล่างนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพี่เอ็มก็สามารถไปดู Facebook เขาได้ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าไปดูวิดีโอที่เขาถ่ายกัน เพจมันชื่อว่าสันดานหมา ตัวอักษรไทยติดกันประโยคเดียวเลยนะใน Facebook ไม่รู้ว่าตอนปล่อยวิดีโอนี้ไปคลิปนั้นจะออกหรือยังนะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้ มันก็คงมีผมติดอยู่นิดนึงแหละ สำหรับวิดีโอของวันนี้ผมก็ถ่ายมาไม่มากนะ เพราะว่าผมไม่อยากไปแบบ ตอนนี้เรากำลัง ไปขึ้นบ้านอยู่นะ เพราะว่าเขาก็กำลังดำเนินรายการของเขา ผมก็อยากให้เขาดำเนินรายการไป ก็สนุกสนานมากครับ เดี๋ยวผมไม่ spoil อะไรเลยดีกว่า เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในตอนต่อไปเหมือนเดิมกับหน้าผมเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ